ไปติดตามค่ะเรื่องการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างนะคะที่อำเภอแม่ริมนะคะหรือว่าดอยม่อนแจ่มนั่นเองค่ะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการตรวจติดตามการแก้ไขปัญหาที่ดินในพื้นที่ม่อนแจ่มได้นำกำลังนะคะเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างพื้นที่ครอบคลุมที่ผิดกฎหมายค่ะ
ครับ
นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยนายธเนศพลธนบุญยวัฒน์เลขานุการรัฐมนตรีนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายอดิศรนุชดำรงอธิบดีกรมป่าไม้ได้ลงพื้นที่นะคะไปติดตามการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ริมบริเวณม่อนแจ่มค่ะโดยมีนายกมลนวลใหญ่ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่1เชียงใหม่ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตำรวจฝ่ายปกครองกว่า200นายเข้าทำการรื้อถอนรีสอร์ทไร่นายที่ถูกดำเนินคดีนะคะเนื่องจากตรวจสอบว่ามีนายทุนรายใหญ่ค่ะทั้งในและต่างประเทศได้มาลงทุนก่อสร้างที่พักแล้วก็ศาลาเก๋งจีนทรงแปดเหลี่ยมเพื่อเตรียมให้บริการนักท่องเที่ยวค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับไร่นายแห่งนี้นะครับได้ซื้อที่ดินมาจากชาวบ้านครับซึ่งถือเป็นการเข้าครอบครองพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติโดยผิดกฎหมายสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่1เชียงใหม่ได้ร่วมกับชุดเฉพาะกิจปราบปรามพิเศษกรมป่าไม้ดำเนินคดีผู้ครอบครองพื้นที่ในข้อหายึดถือครอบครองหรือทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าโดยมิชอบด้วยกฎหมายพร้อมทั้งได้ออกคำสั่งทางปกครองให้ผู้ครอบครองรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่ภายในวันที่10ตุลาคมนี้แล้วแต่ผู้ครอบครองไม่ดำเนินการรื้อถอนตามคำสั่งดังกล่าวในวันนี้ครับจึงได้บูรณาการกำลังเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างต่างๆออกจากพื้นที่เพื่อเตรียมฟื้นฟูให้กลับสู่สภาพป่าดังเดิมครับ
มาในเช้าวันนี้พร้อมด้วยทั้งท่านเลขานุการรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงและท่านอธิบดีนั้นก็เพื่อมาติดตามการดำเนินการที่จะปรับสภาพปัญหาที่ดินที่เกิดขึ้นอยู่นั้นให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าที่ดินแปลงนี้ต้องย้ำว่าเป็นที่ป่าสงวนนะครับและเจ้าของที่ดินนั้นไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์นะครับแล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตใดๆทั้งนั้นนะครับก็เป็นที่มาของการที่ดำเนินการปรับเปลี่ยนคืนสภาพให้ที่ดินผืนดังกล่าวนี้ให้กลับเป็นอยู่ในสภาพป่าเช่นเดิมนะครับ